นะคะพูดถึงแฟนคลับนะคะอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งภาคส่วนเลยนะคะที่ทำให้งานไว้อาลัยแตงโมในวันที่ 11-13 มีนาคมที่ผ่านมาผ่านไปลุล่วงด้วยดีพี่เอ
ค่ะ
ศุภชัยค่ะ
ค่ะ
พี่เอ ศุภชัยนะคะก็อย่างที่เรารายงานข่าวมาตลอดนะคะเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยแหละค่ะในกลุ่มนะคะคือเป็นกำลังหลักสำคัญเลยนะคะที่ทำให้งานค่รั้งนี้ออกมาสวยงามจริงๆค่ะ
ใช ค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าเราในฐานะทีมข่าวที่ไปเกาะติดตลอดนะคะ
อืม
คือไทยรัฐทีวีเนี่ยเต็มที่มากจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือก็มีการขอบคุณกันด้วยพี่เอน่ารักมากเลยนะคะพี่เอ
อืม
ศุภชัยเนี่ยประกาศขอบคุณไทยรัฐทีวีนะคะแบบสวยๆนะคะบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแบบช่วยถ่ายทอดนะคะและนำเสนอภาพดีๆของแตงโมเนี่ยมากับน้องอแมนด้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะเราก็ดีใจมากจริงๆนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราก็อยากจัดการเราอยากจะรายงานข่าวน้องแตงโมให้ดีที่สุดนะคะไปฟังเสียงบรรยากาศสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณนะถ้าลูกไม่ ขอบคุณนะคะที่รักน้องโมเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณไทยรัฐทีวีมากเลยค่ะ ดูแลพี่เอดีมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะลูก ขอบคุณนะขอบคุณนะ ถ้าลูกไม่พออะไรบอกนะ ถ้าเหมือนกับอะไรที่ช่วยพี่โมอย่างเงี้ยค่ะนะลูกนะนะน่ารักที่สุดนะลูกนะ เจอกันนะรักกันพวกเรา
ค่ะอันนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะคือคืนที่วันอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะที่
ค่ะ
ค่ะ
แบบงานสิ้นสุดแล้วนะคะพี่เอยังบอกเลยนะคะว่าถ้าขาดเหลือภาพตรงไหนบอกพี่ได้เลย
อืม อืม อืม
นะคะเป็นขั้นบันไดพี่ก็เลยยืนแบบว่า
ยืนสูงกว่านิดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะและหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะพี่เอก็นัดเพื่อนๆเนี่ยค่ะทั้งคุณโมอามีนาพิงกี้สาวิการวมไปถึงรัศมีแขภาพนี้เลยค่ะไปทานข้าวที่บ้านกันนะคะก็มีการร่วมร้องเพลงผ่อนคลายกันด้วยนะคะและด้วยความคิดถึงค่ะพี่รัศมีแขก็ขอร้องเพลงหนึ่งที่พี่แขเคยร้องกับพี่แตงโมนะคะสมัยที่ไปร้องข้ามกำแพงรายการเนี่ยนะคะแล้วก็เปิดคลิปรายการย้อนหลังไปพร้อมๆกันค่ะเรียกว่าทำเอาหลายคนคิดถึงนักแสดงสาวผู้ล่วงลับกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ
อา อืม ค่ะ ค่ะ
ฝันที่มี โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ หัวใจ อย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไหร เจอคนที่ดี
เพราะมากเลยนะคะ
โอ้โฮ
คนไปร่วมงานเยอะมากใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่นะคะคือคนไปร่วมงานตลอดทั้ง3วันเยอะมากจริงๆนะคะส่วนบางท่านอาจจะติดธุระติดภารกิจหลายๆอย่างนะคะก็อย่าเพิ่งไปดราม่ากันนะคะอย่างที่ล่าสุดมี
ค่ะ
ค่ะ
ดราม่าเกี่ยวกับคุณพุทธคุณจุ๋ยไปออกรายการพี่มดดำแล้วก็อาจจะพูดคุยในจุดที่แบบชาวโซเชียลอาจจะไม่โดนใจ
จ้ะ อืม พิธีกรเขาถามว่าเออคุณจุ๋ยได้ไปงานคุณแตงโมหรือเปล่าคุณจุ๋ยก็บอกว่าก็ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่ได้เคยร่วมงานกัน
ค่ะ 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 ใช่นะคะซึ่งตอนนี้ทั้งคุณพุทธคุณจุ๋ยก็ไลฟ์สด IG กำลังชี้แจงอยู่นะคะก็คืออยากให้แตงโมไปสู่สวรรค์อย่าง happy นะคะดราม่าต่างๆก็พักไว้ดีกว่านะคะเนี่ยค่ะเป็นที่เขาชี้แจงมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ยแหละค่ะก็นะคะขอให้ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ